มีคนคนหนึ่งฮะอยู่ปากใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะชื่อป้าจันไทย ป้าจันไทยคนคนนี้เป็นคนที่ตรงข้ามกับป้าแดง ด้วยประการทั้งปวง ซื้อมาตลอดชีวิตนะฮะ ไม่ถูกเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ยังซื้ออยู่ วันนี้เราขอเป็นการวิดีโอคอลนะฮะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะป้าจันไทยครับอ้าวขอ iPad ของเราสวัสดีครับป้าจันไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าจันไทยเอ่อนี่ป้าแดงนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ผมวิทยวัฒน์
ค่ะสวัสดีค่ะป้าเที่ยง
สวัสดีครับเอ่อป้าจันไทยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบค่ะ
ป้าอายุห้าสิบป้าแดงอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าสิบเก้านะฮะเอาป้าแดงนี่ก็ถูกลอตเตอรี่ปีนี้ถูกมาแล้วยี่สิบสองงวดติดกำลังจะถูกอีกสองงวดให้เป็นยี่สิบสี่งวดคือถูกทุกงวดตลอดทั้งปีป้าจันไทยซื้อลอตเตอรี่มากี่ปีแล้วครับ
เป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
สิบ
ไม่เคยถูกเลย
<laughs> ไม่เคยถูกเลยเหรอสักงวดเลขท้ายสองตัวเคยเฉียดเฉียดไหม
เจียดค่ะแต่ไม่ถูก
<laughs> เฉียดแต่ไม่ถูกเลย โอ้โห
ค่ะ
แล้วแล้วทำไมไม่เลิกซื้อซื้อกันมาเป็นสิบสิบปี
หวังว่าถ้าถูกใบหนึ่งก็เออ จะหยุดเสียมังนี่มันไม่ถูกเลย
<laughs> อ๋อรอให้ถูกสักงวดหนึ่งแล้วจะหยุด
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่ถูกเลย
ไม่ถูกค่ะ
โอ้โหตายตายตายคิดว่าถ้าซื้ออีกงวดหนึ่งถ้าไม่ถูกไม่ซื้อละมีไหม
ไม่ไม่ไม่เคยจะหยุดซื้อเลย ซื้อตลอดซื้อทุกงวด ที่หนึ่งวันที่สิบหกไม่เคยหยุด
เออแล้วแล้วเลือกเลือกเลขยังไงเออป้าแดงตะกี้เราเล่าถึงว่าป้าแดงแกมีการวิธีการดูเลขเลิกโน่นนี่นั่นเออป้าจันไทยมีวิธีเลือกยังไงครับ
ไม่ได้เลือกค่ะ
เออ
มีแต่ว่าชอบก็เอาเลย มีแต่ชอบก็เอาเลยให้เขาจัดมาให้จะไปซื้อจับปลาห้าเจ็ดมันไม่มีก็เอยเอาหกเจ็ดไปงวดนี้นะ
เออ
หกเจ็ด
เออ
เจียด
เฉียด
ทุกงวด
มันออกอะไรอย่างงวดนี้ออก
ห้าเจ็ดค่ะ
ออกห้าเจ็ดเออซื้อหกเจ็ดมันออกห้าเจ็ด โอ้โหเฉียดเฉียดทุกงวดเลย
ค่ะ ค่ะซื้อแปดสามมันออกสามแปด
<laughs> นี่คนนี้สามแปดงวดหน้าก็ตามสามแปดแปดสามอีกก็ถูกอีก นี่คนนี้ <laughs> เออ ป้าแดงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าแดงแนะนำเนาะป้าแดงแนะนำอะไรกับป้าจันไทยดีไหมว่าวิธีการดูเลขนี่แกไม่เคยถูกเลยสิบกว่าปี
ก็เอาเอาซื้อเลขที่ใกล้ตัวที่เราเห็นนะคะ ซื้ออายุบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์แล้วแต่เราอยากซื้ออะ มันจะหวยบางทีเลขมันจะออกวนๆกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะมีโชคค่ะเราเห็นเลขอะไรที่เราเจอเห็นกันซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเนี่ยมันก็จะจะถูกอะค่ะ
โอ้ เออได้ยินไหมฮะป้าป้าจันไทยครับ
มันก็แล้วแต่ดวงด้วยอะ
ค่ะได้ยิน
เออก็เคยไหมเคยซื้อไหมเออบ้านเลขที่ตัวเองอายุตัวเองปีเกิดตัวเองเคยซื้อไหมครับ
ซื้อค่ะ
แต่ไม่ถูก
ซื้อมันก็ไม่เจียดอยู่นั่นแหละ
มันเฉียดอยู่นั่นแหละ เออ
งวดนี้ก็ซื้อหกหนึ่งนะ
แล้วมันออกอะไรหกหนึ่ง
มันออกหกหนึ่งแต่มันออกข้างบนไม่ได้ตังค์ค่ะ
ออกหกหนึ่งออกข้างบนไม่ได้ตังค์ซื้อลอตเตอรี่ไหนๆขอดูลอตเตอรี่สิ ขอดูลอตเตอรี่เอ่อว่าซื้อมาเออโหเยอะกันนะ โอ้ยโอ้โห ทำซื้อเยอะเงี้ย
ซื้อหกหนึ่งหกสองนี่ชอบนี่แต่มัน แต่มันขึ้นเจ็ดหกหนึ่ง
เออ
เนี่ยตัวนี้ฮะ เนี่ย
เออ
มันเขียน
โอ้
หมดเลย
เออ สามตัวหน้าเจ็ดหนึ่งสี่เนาะแต่มันออกแล้ว
ค่ะ ออกสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งแล้วเจ็ดห้าห้าเจ็ดเออหกเจ็ดใช่ไหมไหนดูหกเจ็ดสิใช่ไหมเออหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเออแต่แต่มันออก
ออกห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดเออเฉียดอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ถูกเลยงวดงวดนี้หมดไปเท่าไหร่นะป้าจันไทย
อ๋อซื้อห้าใบค่ะงวดนี้ ก็ก็เสียทั้งห้าใบนะ
นะฮะ เคยซื้อมากที่สุดเนี่ยซื้อลงลงทุนไปกี่ตังค์ครับ
ค่ะ หกพันค่ะ
หกพัน
ปีที่แล้วซื้อหกพัน
เหรอ
ชอบสาม ชอบสามศูนย์หกหกศูนย์สามซื้อมาแล้วก็หยุดซื้อเลยขึ้นสามตัวเลย ไปแล้ว
เนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย คนที่
หยุดซื้อก็เออมันไม่ขึ้นแล้วมันขึ้นทันทีเลย
ทันทีเลย ไอตอนเราซื้อแหละมันเฉียดคือไม่ถูก
ค่ะ
ทันทีที่เราหยุดซื้อมันออกเลยแม่เจ็บใจเนาะ เออก็
ก็เลยซื้อมันอยู่นี่แหละ
<laughs> ก็เลยซื้อมันอยู่เนี่ย
อยากถูกหวยสักที
อืม งวดนี้แหละจะถูกแล้ว ป้าจันไทยครับ วันนี้เราคิดอย่างนี้ครับป้าจันไทยเนี่ยซื้ออะไรก็เฉียดก็คือไม่ถูกป้าแดงเนี่ยซื้ออะไรก็ไม่เฉียดคือถูกหมดวันนี้เราจะอย่างนี้นะ เราจะให้ป้าจันไทยเนี่ยเลือกลอตเตอรี่หนึ่งใบ ให้ป้าแดงเลือกลอตเตอรี่หนึ่งใบ แล้ว แลกกัน แปลว่าเรามาแชร์ดวงกันเรามาดูซิว่าดวงใครเนี่ยจะแรงกว่ากัน ป้าจันไทยเลือกหนึ่งใบแล้วมอบให้ ป้าแดงเอาไว้ และให้ป้าแดงเลือกหนึ่งใบและให้ป้าจันไทยเอาไว้มาดูซิว่าใบไหนจะถูกดีไหม
ค่ะ
ป้าป้าจันไทยคิดว่าถ้าตัวเองเลือกแล้วเนี่ยพอไปให้ป้าแดงแล้วเนี่ยคิดว่าจะถูกไหม
เพราะว่ามันเสี่ยง
<laughs> อะไรนะ
มันเสี่ยง
มันจะเฉียดอีกเหรอ เอาละ
เสี่ยง
มันจะเฉียดเอาเอาแผงเข้ามา เอาละเห็นนะครับ
ให้น้องเขาเลือกก่อน
อ่าให้ป้าจันไทยเลือกก่อนนะครับวิธีการก็คือว่าไม่ต้องเลือกตัวเลข ดูเลือกดวงเราเสี่ยงดวงกันเลยนะฮะในนี้มีอยู่ สิบสามแถว ข้างบนเนี่ยสิบสามแถวข้างล่างสิบสามแถว ให้ป้าแดงป้าจันไทยเลือกก่อนจะเลือกเอาแผงบนหรือแผงล่าง
เอาแผงบนค่ะ
อ้าวแผงบนแผงบนจะเอาแถวที่เท่าไหร่แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือว่าแถวที่สิบสาม
เอาแถวที่ห้าค่ะ
แถวที่ห้าเอาละแถวที่ห้าท่านผู้ชมฮะต่อไปนี้ป้าจันไทยจะเลือกนะครับโดยที่ตาม ปลายนิ้วของผมนะครับแถวที่ห้าคือแถวนี้นะฮะเอาละฮะแถวที่ห้าแผงบน เอาใบไหนครับ เลื่อนไปแล้วครับ
เอาไปนั่นแหละ
นี่นะ นี่ ดีนะครับเอาละท่านผู้ชมครับ ใบนี้ครับ อ่ะเรียบร้อย เอาละ นี่คือใบที่ป้าจันไทยเป็นผู้เลือก ป้าแดงเลือกครับเดี๋ยวใบนี้จะให้ป้าแดงเอาไว้เดี๋ยวป้าแดงเลือกหนึ่งใบแล้วใบของป้าแดงที่เลือกนี่จะให้ป้าจันไทยนะครับ อ่า เอาละครับเอาละฮะใบที่อยู่ในมือผมก็คือใบที่ป้าจันไทยเลือก แต่จะมอบให้กับป้าแดงเอาไว้นะฮะ
ถ้าป้าจันไทยเลือกให้เข้ารางวัลที่หนึ่งแดงแดงก็จะให้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าถ้าแดงเลือกให้ป้าจันไทย ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คนละครึ่งแต่ถ้าเลขท้ายสามตัวก็ให้ป้าจันไทยไป
ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งแบ่งคนละครึ่งนี้ป้าแดงบอกนะฮะสลับดวงกันเป็นที่เรียบร้อยและวันที่หวยออกวันที่หนึ่งธันวา ขออนุญาตมาเฉลยว่าสองใบนี้ใบไหนถูกใบไหนไม่ถูกท่านผู้ชมคิดว่าใบไหนจะถูกครับใบนี้ ที่ป้าแดงเลือกให้ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นของป้าจันไทยไปแล้วซึ่งไม่เคยถูกเลยในชีวิตนี้ ส่วนป้าแดงถูกมาแล้วทุกงวด แต่ว่าตอนนี้ป้าจันไทยเป็นผู้เลือก
จะไม่ถูกงวดนี้ค่ะ
<laughs> จะไม่ถูกก็งวดนี้เลยนะ
งวดเนี้ย <laughs> งวดเนี้ยไม่ถูก
เอาละครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะฮะป้าจันไทยโอเคนะครับถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะจะใบใดใบหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสองใบ
คนละครึ่ง
ใบไหนถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งกันคนละครึ่งตกลงไหมครับ
ค่ะ
ตกลงนะครับนะฮะตกลงนะฮะเป็นข้อแม้ของป้าแดงนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมฮะเหลือเชื่อสนุกสนานเป็นอย่างมากเรื่องของดวงสองคนเรื่องของคนสองดวง นี่คือเรื่องราวของผู้ที่ลุ้นอยู่ทุกสิบหกวันในสังคมไทย ไม่ยกเว้น รายการตีสิบครับ <laughs> ออฟฟิศนี่ก็ลุ้นกันทั้งออฟฟิศนะฮะวันนี้สนุกสนานเป็นอย่างมากป้าแดงครับป้าจันไทยขอบคุณนะฮะขอให้โชคดีขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ใบ
ค่ะ ค่ะขอบสวัสดีค่ะ
ไม่ใบใดก็ใบหนึ่ง นะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับเสาร์หน้า
สวัสดีค่ะเขาบอกปีเนี้ยปีหกสี่
สวัสดีครับ เออเอา
เขาบอกจะมีโชคใหญ่
จริงเหรอ
จะจะถูกรางวัลที่หนึ่งจะถูกจะถูกสองใบขึ้นไป
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
ป้าจันไทยป้าจันไทยยังอยู่ป่ะ ป้าแดงเขาเล่าว่าหมอดูบอกใช่ไหม
ว่าปีนี้จะถูกรางวัลใหญ่จะจะถูกสองใบขึ้นไปอย่างนี้ใบเดียวคงไม่ถูกอ่ะ
<laughs> จะถูกรางวัลใหญ่ หมอดูเขาบอกโอ้โห
อ่า
อ่ะลองดูกันแล้วกัน
ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ